เห็นบอกว่าทำธุรกิจด้วยบ้านเป็นโรงงานแต่ครอบครัวตัดขาดเพราะว่าพอมีพฤติกรรมแบบนี้ก็ทำให้ที่บ้านเสื่อมเสียอ่ะประมาณนี้ก็แล้วกันคุณผู้ชมคุมตัววันนี้ไปตรวจร่างกายก่อนยังไม่ได้ฝากขังนะคะขอพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมามีเหตุการณ์ที่อุดรธานีคุณแม่ของน้องอายุสิบสองปีร้องกับทางหมอปลาก่อนเขาบอกว่าลูกสาวก่อนหน้านี้สมองพิการและอยู่ในชุมชนปรากฏว่าผู้ชายในชุมชนเห็นว่าคือเด็กไม่ได้อยู่กับแม่นะก็พาน้องออกไปไปนู่นไปนี่แล้วสุดท้ายพาน้องไปล่วงละเมิดทางเพศแม่บอกไม่ใช่แค่คนสองคนนะคะเขาบอกเกือบทั้งหมู่บ้านเพราะเด็กคนนี้สมองพิการแล้วอยู่กับตายายล่าสุดวันนี้เกือบจะวุ่นค่ะที่โรงพักเพราะหมอปลาไปถึงไปฉะกับพนักงานสอบสวนเลยเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ
สบู่ช่วยชำระล้างแบคทีเรียได้แต่เราจะเติบโตจะมาได้แล้ว
แต่เดี๋ยวก่อน ใหม่เซฟการ์ดช่วยปกป้องจากแบคทีเรียได้ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้เซฟการ์ด
จากเซรั่มทั้งหมดขวดนี้แหละยอดขายอันดับหนึ่งทั่วโลก
L'Oreal Paris Hyaluron Serum Micro Hyaluron เล็กกว่า ห้าสิบ เท่า ซึมซาบล้ำลึกริ้วรอยดูลดเลือน หกสิบเปอร์เซ็นต์ L'Oreal Paris Hyaluron Serum ราคาใหม่พร้อมแบบซอง
ลองเลยเพราะเราคู่ควร
อาหารที่เราสั่งมักจะปรุงความเค็มมาอยู่แล้ว แต่เพราะความชินมือของคนไทยก็มักจะเติมเพิ่ม
แค่ช้อนเดียวเอง
ช้อนเดียวที่ไหนหนึ่งมื้อก็หนึ่งช้อนสามมื้อคูณสามเข้าไปอาทิตย์หนึ่งก็ยี่สิบเอ็ดช้อนหนึ่งเดือนคูณสามสิบเท่ากับเก้าสิบช้อนหนึ่งปีคูณสามร้อยหกสิบห้าหรือบางปีก็สามร้อยหกสิบหกคิดดูเอาเองแล้วกันว่าจะสะสมโซเดียมแค่ไหน ผลลัพธ์คือเกิดโรคร้ายมากมาย หยุดพฤติกรรมอันตรายลดปรุงลดเค็มลดโรค
ซ่อมด้วยความใส่ใจดูแลอย่างมีมาตรฐานอู่ชวนซ่อมอู่คุณภาพสูงที่ลูกค้าวางใจกรุงเทพประกันภัย
วิตามินซีอย่างเรา
ไฟเบอร์อย่างเรา
ประโยชน์ก็ดีแต่ขอเกิดใหม่ด้วยนะ
เกิดใหม่เป็นกูดดี้
ใหม่นมเปรี้ยวดัชมิลกูดดี้ไฟเบอร์ เก้าพัน มิลลิกรัมวิตามินซี สองร้อยเปอร์เซ็นต์อร่อย ใหม่นมเปรี้ยวดัชมิลกูดดี้
ไฮยีนพาความหอมสดชื่นจากดอกไม้ริมทะเลมาให้คุณใหม่ไฮยีนโอเชียนบลูม
ตะวันลับฟ้ากับแก้วเย็นเย็น เป็นเวลาที่ใจ คิดถึงมันทุกที ที่อยู่คนแต่ครั้งนั้นที่เราร่วมมือ
ชีวิตดูเปลี่ยนไป
ไม่อ้างว้างลืมเสียใจ
คิดแล้วมัน
คิดถึงความมัน รวมกันมันกว่าสดับลีโอ
ทุกครั้งที่ต้องมุ่งไปข้างหน้า ไม่ว่าจะเป็นกำลังส่งหรือแรงขับที่สมบูรณ์ ล้วนมาจากสิ่งเดียว นั่นคือยางที่เรามั่นใจ
Michelin Motion for Life
ดูเธอออกจะเซ็กซี่อย่างจริง ยามเธอใส่เอวใส่เอว
อืม เข้ม
อร่อย
สดชื่น
ร้อนนี้มาเซ็กซี่เซ็กซี่ชงเย็นสนุกกับเนสกาแฟ
เจอกลิ่นเหงื่อกลิ่นอับมาทั้งวันซักผ้ากลางคืน ยังไงก็ไม่หายเหม็นอับ ต้องนี่เลย Omo Plus Secret Bright ช่วยลดกลิ่นอับแม้ซักตากกลางคืน หอมนาน มั่นใจ ขาวสว่างสดใส รับฟรี Omo Limited Collection เมื่อซื้อ Omo ตามเงื่อนไข วันนี้ถึง สามสิบ มิถุนายนนี้
ทีเด็ดเปิดพิสดารง่ายๆ ที่บ้านลองดูครับ
น้ำปลาร้าตำนัว ลุยเลยนะคะ
อ่ะ ชิม อืม ชิมอีก ต่อยสักคำอ้าว หมด อร่อยหยุดไม่ได้ น้ำปลาร้าตำนัวแซ่บนัวนัว
ชิมซะหมดเลย
ความสำเร็จคือการไม่หยุดตั้งเป้าหมาย และไม่หยุดลงมือทำ แค่เชื่อมั่นว่าทำได้ ทุกความฝันก็เป็นจริง ใหม่ Next Gen Ford Ranger Stormtrak จองผ่านเว็บไซต์ Ford และโชว์รูมได้แล้ววันนี้
งานเร่ง ช่างเท
ได้เวลาไรดื่มสกอตซุปไก่ ทั้งสูตร ร้อยเปอร์เซ็นต์ และสูตรผสมถั่งเช่า มีไทโรซีน อร่อย ดื่มเลย
คุณแม่คนไหนที่มองหาความเป็นธรรมชาติคะ สิ่งที่คุณแม่มองหาอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ Molfix Natural Pants
Molfix มีส่วนประกอบจากเส้นใยไผ่ธรรมชาติ และแห้งสบายยาวนาน สิบสี่ ชั่วโมง ด้วยชั้นซึมซับ Extra Dry
ลองเลย
ช่วยด้วย
นี่เลย เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่รสมะขามป้อม อย่าลืมล่ะ เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่
We love Apache
Air Carrier Copper ล้ำกว่าเดิม สั่งงานผ่านมือถือ ทนด้วยคอยทองแดง รับประกันสูงสุด สิบ ปี คุ้มประหยัดไฟเบอร์ ห้า ทนคุ้มล้ำกว่าเดิม เลือก Copper จาก
Carrier
การเป็น master ไม่ว่าเส้นทางจะสูงแค่ไหน ยังไงก็เป็นไปได้ Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ Master of All Roads ลุยท้าโลก
เรื่องแดดเบลล่าเอาจริง เค เอ ยู วี Whitening Soft Cream ช่วยปกป้องแบบ double ช่วยคุมมัน ซึมไว สยบแดดเอาจริง บางเบา เอาอยู่ กันแดดต้อง เค เอ
ไฮยีนพาความหอมสดชื่น จากดอกไม้ริมทะเลมาให้คุณ ใหม่ไฮยีน Ocean Bloom
สาวเก่ง แล้วผมล่ะ เก่งเหมือนกันไหม ต้อง Rejoice ที่เก่งไม่แพ้กัน Rejoice สามคุณค่าในหนึ่งผสานคุณค่าแชมพู เซรั่ม และน้ำหอม ให้ผมนุ่มลื่น หอมยาวนาน ช่วยฟื้นบำรุง Rejoice ทรี in วัน
ใหม่ไดกิน Max Inverter เย็นไวภายในหนึ่งนาที เย็นไวมาก เย็นแบบเต็ม max ไดกิน
Fisherman's Friend เป็น เป็นตัวเพิ่มดีกรีความสนุก และยังเป็นความหอมเข้ม สดชื่น ในชีวิตคุณ Fisherman's Friend จากอังกฤษ
ไดกินแจกมหึมาคุ้มค่าเต็ม max ดูแลฟรี สอง ปีเต็ม พร้อมลุ้นรางวัลรวมกว่า ห้า ล้านบาท ถึง สามสิบ มิถุนายนนี้
ไดกิน
กล้าที่จะเอาชนะใจ แค่มีคอนเนโต้ไอศครีมเนื้อเนียนนุ่ม ในโคนกรุบกรอบ และร่วมลุ้นโชคสองชั้น กับคอนเนโต้และ อาร์ โอ บี เพียงซื้อคอนเนโต้รุ่น limited ก็พลิกฝาล่า item กันได้แล้ว วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้
อยากหน้าสะอาดดูใสเด้งอิ่มน้ำ ไม่แห้งตึงหลังล้าง ใหม่ Nivea Foam Extra Bright C and Hya ครั้งแรกกับวิตามินโฟมของนีเวียผสานพลังวิตามินซีพร้อมไฮยาลูรอนสามขนาดทำความสะอาดผิวล้ำลึก ให้ผิวดูใสเด้ง สัมผัสได้ ใหม่จากนีเวีย
เรื่องสีผมแจ็คกี้ไว้ใจมืออาชีพ ใหม่ Schwarzkopf Natural and Easy แชมพูปิดผมขาว ช่วยบำรุงด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ ติดทนนาน สิบแปด สัปดาห์ ช่วยบำรุงครบจบในซอง Schwarzkopf Natural and Easy
สนับสนุนโดย ปวดเมื่อยหลังไหล่ น้ำมันยาตรามาวิน มาวิน มาวิน แผลสดแผลที่มีหนอง ใช้แบ็กเท็กซ์มีตัวยามิวไพโรซิน ยันฮีวิตามินวอเตอร์ น้ำกระชายขาวผสมวิตามินซี มีวิตามินซี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ต่อขวด สบู่เบนเน็ต ซี แอน อี ผิวดูสว่างกระจ่างใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ยอดขายอันดับหนึ่ง แปด ปีซ้อน น้ำมันเครื่องเอเนออส น้ำมันเครื่องจากญี่ปุ่น
คุณผู้ชมคะขอตัดแป๊บหนึ่งสมุทรปราการมีเหตุด่วนเข้ามาเจ้าหน้าที่กู้ภัยเพิ่งจะได้รับแจ้งเหตุมีคนโดนฟันชื่อว่าลุงคุณลุงท่านลุงประพลอายุห้าสิบปี